พระพรหมซึ่งเป็นเทพที่คนไทยให้ความเคารพนับถือไม่น้อยไปกว่าเทพองค์อื่นๆนั้นมีวิวัฒนาการมาจากเทพในศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่เดิมเชื่อกันว่าพระพรหมเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้สร้างสรรค์บันดาลโลกตัวอย่างของลัทธิพรหมลิขิตก็คือการที่คนอินเดียในสมัยโบราณนั้นมีความเชื่อกันว่าพราหมณ์เกิดจากพระโอษฐ์ของพระพรหมกษัตริย์เกิดจากพระพาหาหรือแขนของพระพรหมแพทย์เกิดจากโสนิหรือตะโพกของพระพรหมสูตรเกิดจากพระบาทของพระพรหมใครเกิดมาในวันนั้นไหนก็สังกัดวันนั้นนั้นไม่อาจพลิกผันชะตากรรมของตนให้ผิดไปจากนั้นได้แต่อย่างไรก็ตามเมื่อพระพุทธองค์เสด็จอุบัติขึ้นมาในโลกแล้วพระองค์ทรงนำเสนอความจริงที่ตรงกันข้ามกับที่เคยเชื่อกันมาแต่โบราณนั่นก็คือพระองค์ทรงสอนว่าไม่ใช่พระพรหมหรอกที่ลิขิตชะตาชีวิตของเราเราทุกคนนั่นแหละเป็นผู้ลิขิตชะตากรรมของตัวเองคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ Attahi attano gati ตนเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของตน